เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อพิจารณาผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการจัดพิธีพระราชทานรางวัลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย คณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ และมีชื่อเสียงระดับโลก จะพิจารณารายชื่อ ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในแต่ละปี และนำเสนอต่อคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เพื่อพิจารณาตัดสิน จากนั้นจึงจะมีการ จัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในเดือนมกราคมของปีถัดไป